<laughs> รู้สึกว่ามันจะเป็นวอลเลย์บอลที่มันกว่าวอลเลย์บอลหญิงเยอะมาก วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย เอาชนะสิงคโปร์สุดหล่ออื้อหือ ยอมกันไม่ได้เรื่องของความหล่อ แต่เราเนี่ยยอมไม่ได้ยิ่งกว่าเรื่องของความสวยหนึ่งไลค์ให้กับพวกเธอก่อนไม่ใช่ หนึ่งไลค์ให้กับหนุ่มหล่อสาวสวยในทีมชายวอลเลย์บอลสาวไทยก่อน เพราะพวกเธอเนี่ย <laughs> บางคนเนี่ยอยากหล่อเอ้ย เป็นวอลเลย์บอลที่ผมคิดว่ามันโคตรจะมันเลยครับท่านผู้ชมครับสำหรับวอลเลย์บอลชายไทยเพราะว่าความใกล้เคียงกันเนี่ยมันเยอะกว่าแล้วความหนักแน่นในการเล่นเนี่ยมันทำให้ผมดูแล้วเนี่ยขนลุกขนพองนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะน้องชัยวัฒน์คำถุงไม่ใช่ <laughs> โดยเฉพาะน้องชัยวัฒน์ถุงคำครับแล้วก็ยังมีใครอีกครับณพเดชก็มาครับและยังมีใครอีกครับยังมีเอ่อ อนุรักษ์พันลำ จอมตบที่หลอกหน้ามือดีที่สุดในโลกนะครับเพราะไปจีบมืออยู่ข้างหลังไม่รู้ว่ามือหักเลย <laughs> แล้วแถมยังมีลูกเสิร์ฟยกช่อฟ้าอีกนะครับเจ้าครับแล้วยังมีเอ่อเอ่อตัวเอ่อชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้ กัปตันทีมเราชื่ออะไรแล้ว เอ่ออยู่ดีก็ลืมที่เป็นน้องผิวเสียครับอายุสามสิบเอ็ดผมนี่แก่กว่าน้องแกประมาณสักยี่สิบปีครับแหม เอ่อชื่ออะไรแล้วอีกคนนึงโอ้จำชื่อไม่ได้อยู่ดีก็ รู้จักชื่อแต่ดันไปลืมยามีนครับ น้องยามีนอายุสามสิบสองหรือเปล่าสามสองสามสาม แหมเธอเนี่ยสุดยอดมากแต่ละคนวันนี้ครับโดยเฉพาะน้องชัยวัฒน์ไม่เสียแรงที่พี่ตามดูน้องเพราะน้องเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของแกรนด์สปอร์ตเป็นคนคัดเลือกมาด้วยตัวเองว่าเอานักกีฬาคนไหนบ้างในการถ่ายให้เป็นพรีเซนเตอร์แกรนด์สปอร์ตครั้งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลยนุกนิกชัยวัฒน์คู่กันเลยนี่ครับ ถือว่าเป็น นักวอลเลย์บอลที่น่าจะอันดับหนึ่งในเรื่องความหล่อตอนนี้ครับเพราะว่าบาเรนไม่มานะครับแต่ตอนแรกเนี่ยที่บาเรนมาเนี่ยผมก็โหวตให้น้องชัยวัฒน์เนี่ยเป็นคนที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณผมด้วยแหม คือวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยวันนี้ครับใช่ไหมครับหลายคนเนี่ยเล่นได้เกินมาตรฐานของพวกแกเองครับแล้วมีดาราเกาหลีที่เหมือน <laughs> ดาราเกาหลีคนนึงครับชื่ออะไรละอนุชิตครับเอออนุชิต ดาราเกาหลีของผมจำชื่อผิดขออภัยนะครับเพราะว่าพยายามท่อง ท่องเรื่องของรายชื่อพวกเธออยู่นะครับแหมความรุนแรงแล้วก็ความสนุกสนานเนี่ยกองเชียร์เข้ามาผมสังเกตว่ากองเชียร์มัน มันเร้าใจมากกว่าเพราะว่าเหมือนกับเอาคนสองเมตรมาเล่นกีฬาเนี่ย มันสนุกครับท่านผู้ชมครับชัยวัฒน์อะไรก็มาณพเดชวันนี้เล่นเต็มที่ตามที่พวก คือเราไม่เห็นวอลเลย์บอลชายเนี่ยลงเล่นในสนามนี้นะครับลงเล่นใน สเตเดียมอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยพอผมจำภาพเออว่ะจริงด้วยครับเราไม่ได้ลงเล่นในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยมานานแล้วนะครับสำหรับทีมชายนะครับเพราะว่าเล่น ซี วี ลีกเนี่ยเราก็ไปสนามเล็กกว่านี้มาโดยตลอดนะครับทำให้เราไม่เข้าใจความรู้สึกในการเล่นสนามใหญ่ที่มีคนดูเยอะๆแบบนี้ของทีมชายแล้วก็สนามกว้างๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหนานมากแล้วมุมกล้องเนี่ยมุมกล้องในการถ่ายทีมชายในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ย มันสวยนะครับทุกท่านครับมันทำให้ทุกคนเนี่ยขึ้นกล้องมากกว่าเดิมและทำให้พวกเขาเนี่ยมีเรตติ้งพุ่งกระฉูดทันทีนะครับ ถ่ายสีผิวใครผิวสีเนี่ยมันก็ดูแล้วเนี่ยมีความขึงขังมากขึ้นใครที่ผิวเหลืองเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยดูสดใสนะครับใครที่ขาวเนี่ยก็ดูแล้วหล่อนะครับทุกท่านครับโอ้โห กล้อง มุมกล้องอะไรต่างๆวันนี้เนี่ยพร้อมมากแล้วจับภาพได้เหมือนกับรู้จักนักกีฬาจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณทีมถ่ายไม่รู้ว่าใครถ่ายแต่น่าจะเป็น True Vision หรือเปล่าครับที่ถ่ายทอดสดให้ครั้งนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ่ายทอดสดดีมากครับรวมถึงไมโครโฟนเนี่ยก็ไม่มีเสียง lip ก็ไม่ต้องเปิด lip sync นะครับ เอ่อวีไวเลตก็ไม่ต้องหน้าแหกครับวีไวเลตบอกเขาบอก lip sync หนูก็เลยร้องมั่วๆไปวีไวน้องวีเขาอยากจะบอกแบบนี้ว่าทีมงานไม่คุณภาพ ก็หนูก็บอกว่าแหมเออขอเล่าช่วงนั้นหน่อย ก็มันเป็น lip sync อะครับก็เลยต้อง จะร้องยังไงก็ได้ไปเน้นที่ acting แทนนะครับพอหนัก acting แล้วเขาก็ไม่ได้ปล่อยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะร้องอะไรมากแถมเนี่ยเสียงที่ร้องเนี่ยไม่เข้าหูด้วยเหมือนกับ เราพูดแบบไม่มีเสียงครับเสียงไม่เข้าหูตัวเองมันมันก็ทำให้การออกเสียงเนี่ยเป็นเรื่องยากเข้าอีก แต่วันนี้กองเชียร์คุ้มค่าคุ้มราคามากครับท่านผู้ชมครับ ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยผมว่าทีมชายเนี่ยไม่แน่จะสนุกกว่าทีมหญิงแล้วครับกองเชียร์วันนี้เหมือนกับเนี่ยวอลเลย์บอลหญิงมันมันแน่นอนอยู่แล้วจะชนะนะครับแต่วอลเลย์บอลชายเนี่ย เราแทบไม่รู้จักนักวอลเลย์บอลทางฝั่งสิงคโปร์อะไรเลยนะครับ แล้วรวมถึงเราก็อยากเห็นมิติใหม่ของทางฝั่งของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับ ผมว่าวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยเนี่ยมันมากับเรื่องของการ management ที่ดีมากนะครับต่างจากวอลเลย์บอลหญิง เพราะว่าวอลเลย์บอลหญิงของเราเนี่ย man management ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เน้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะ skill ของพวกเธอเนี่ยรวมทีมกันแป๊บเดียวเนี่ยยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับแต่วอลเลย์บอลชายเนี่ยถ้า manage ไม่ดีนะครับโอกาสที่จะแพ้ทีมที่เป็นทีมรองบอลเนี่ยยังมีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่อสู้กันด้วยระบบระเบียบการจัดการและวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเล่นดีมากและการสื่อสารในทีมเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับ เพราะว่าการสื่อสารในทีมเนี่ยมันถูกรวมทีมมาตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วมีการผลัดเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันมาเนี่ยเยอะกว่าทีมหญิงเยอะมากครับคนที่ไม่อยากเล่นเนี่ยก็จะก็จะเฟดตัวเองออกไปนะครับเพราะว่าอย่างว่าเลยครับ อย่างเช่นน้องเลยนะที่เป็นทหาร เอ่อที่เขาบอกว่าช่วงเย็นเนี่ยเขาไม่ซ้อมเพราะว่าโรงเรียนนานาชาติเนี่ยทาบทามก็ไป เป็นคุณครูพิเศษนะครับอย่างว่าโรงเรียนนานาชาตินะครับท่านผู้ชมครับผมไม่อยากจะบอกเลยว่าชั่วโมงเนี่ยไอ้น้องคนนั้นเนี่ยได้เป็นพันบาทนะครับแล้วมันเดือนเดือนเนี่ยได้หลายหมื่นบาทแค่สอนพิเศษนะครับ ระดับทีมชาติไปสอนแล้ว ทีมชาติชุดปัจจุบันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนนานาชาติตอนนี้เนี่ย
เอ่อปัญหาก็คือมันดูดนักกีฬาเก่งๆเนี่ยไปซ้อมให้กับนักกีฬาในกลุ่มนั้นเนี่ยเยอะมากนะครับแถมนักกีฬาที่ถูกซ้อมให้ที่โรงเรียนนานาชาติเนี่ยไม่ได้เก่งด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้เก่งแต่มีตังตั้งจ้างทีมชาติในกรุงเทพนะครับไปสอนผมไม่บอกดีกว่าว่าที่ไหนนะครับแต่มีหลายที่ที่ทำแบบนี้อยู่นะครับ ทำให้นักกีฬาทีมชาติเนี่ยถ้ามองในแง่ดีเนี่ยก็คือนักกีฬาชายเนี่ยมีรายได้มากยิ่งขึ้นนะครับในการสอนทักษะให้กับกลุ่มเด็กที่สนใจวอลเลย์บอลแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเสียทรัพยากรดีๆเนี่ยในการซ้อมให้กับนักกีฬา เยาวชนจริงๆที่ควรจะได้ skill พวกนี้เนี่ยในการสานต่อพูดง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ย balance ยังไม่โอเคครับนักกีฬา ชายชุดใหญ่เนี่ยยังต้องไปสอนพิเศษอยู่ เพราะทีมชาติเราเนี่ยสวัสดิการเดียวที่ทีมชาติไทยให้ได้ตอนนี้เนี่ยก็คือการบรรจุเป็นข้าราชการทหารให้กับ ไปเข้ากับกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละครับที่เขาไป คารวะท่านผู้นำกันอยู่ซึ่งมันเป็นระเบียบการจัดการกีฬาแบบที่เราเนี่ยทำสมัยที่นักกีฬายังไม่เป็นนักกีฬาอาชีพนะครับซึ่งลีกวอลเลย์บอลเนี่ยวอลเลย์บอลชายเนี่ยยังไม่เป็นนักกีฬาอาชีพครับรวมถึงนักวอลเลย์บอลหญิงด้วยครับทำไมต้อง support แบบนี้ครับแต่ดูเลยครับผลผลิตทำให้พวกเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งได้ใน ในระดับหนึ่งนะครับระดับที่ตอนนี้เนี่ย ถ้ายังยกระดับไม่ได้เนี่ยแต่นักกีฬาเริ่มเก่งแล้วเนี่ยครับนักกีฬาพวกนี้เนี่ยจะไม่สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้เลยนะครับ ดูได้ออกก็คือนักกีฬาเนี่ยบรรจุเป็นทหารแล้วเนี่ยครับโอกาสที่จะไปเล่นต่างประเทศเนี่ยเล่นยาวๆเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับอย่างเช่นหลายคนเนี่ยที่บอกว่าจะไปเกาหลีนะครับ แล้วพอกรมอะไรเรียกเนี่ยมันก็ไปได้ยากครับแต่ดูนภเดชยามีนี่ครับทหารทั้งนั้นนะครับทหาร กองทัพอากาศทั้งนั้นแหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดขออภัยนะครับเห็นอยู่กองทัพอากาศกันเกือบหมด แหม แต่วันนี้เนี่ย ความรู้สึกที่เห็นอนุรักษ์ แบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งแบบตั้งใจดูนะครับทัวร์นาเมนต์อื่นเนี่ยไม่ตั้งใจดู <laughs> เพราะว่า ถ่ายทอดสดมาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ยผม ผมอินไปตามเสียงกรี๊ดของ นักวอลเลย์บอล กองเชียร์ชาวไทยนะครับที่ไปเชียร์ในครั้งนี้แต่สิงคโปร์ผมบอกเลยครับว่าโมเดลการสร้างทีมของเราเนี่ยมันคล้ายๆกับสิงคโปร์นะครับก็แค่เอาคนจำนวนหนึ่งมาเนี่ยแล้วฝึกให้ดีที่สุดนะครับด้วยจำนวนนักกีฬาที่มันน้อยครับ สิงคโปร์มีข้อจำกัดเรื่องนักกีฬาเนี่ยเหมือนกับบ้านเรานะครับแต่ถ้าเขาคัดนักกีฬาดีๆออกมาได้แล้วมีโค้ชที่ดีกว่าเราเนี่ยมีโค้ชที่คุณภาพกว่าเราเนี่ยโอกาสที่เขาจะเก่งกว่าเราเนี่ยมันมีนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมว่าเงินเนี่ยมันซื้อได้ทุกอย่างครับโดยเฉพาะโค้ชที่จะมาลงหลักปักฐานในสิงคโปร์แล้วให้วีซ่าแล้วให้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ให้พาสปอร์ตเข้าไปเนี่ยให้ให้ citizen เขาเนี่ยครับมันทำให้เราเนี่ยเป็นแต้มต่อที่สำคัญสิงคโปร์เนี่ยโมเดลกีฬาของเขาผมบอกโมเดลกีฬาก่อนดีกว่าครับเขาไม่ทำเหมือนกับกาตาร์ครับคนในกาตาร์กับสิงคโปร์เนี่ยอันที่จริงจำนวนประชากรเนี่ยมันใกล้กันมากนะครับกาตาร์เนี่ยสามล้านคนสิงคโปร์เนี่ยสี่ห้าล้านคนที่ได้ citizen นะครับแต่สิงคโปร์เนี่ยคิดดูว่าเขาไม่พยายามทำเหมือนฟุตบอลนะครับกีฬาอื่นเขาเลิกทำแบบฟุตบอลไปแล้วนะครับก็คือไม่พยายามโอนสัญชาติใครมาเล่นเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีลีกอาชีพในตอนนี้รวมถึงเขาอยากจะพัฒนาในส่วนของนักกีฬาที่เป็นรากเหง้าครับทั้งคนมุสลิมที่อยู่ที่นั่นทั้งคนจีนที่อยู่ที่นั่นให้มาเล่นกีฬากันจริงๆโดยที่ใช้ทีมชาติเหมือนกับตอนนี้เนี่ยสิงคโปร์เขาพยายามจะ สร้างชาติด้วยความด้วยโมเดลรักบ้านเกิดนะครับสร้างชาติด้วยความรักชาติภักดีต่อประเทศชาติของเขานั่นเองแหละครับโดยที่มัน สิงคโปร์เนี่ยหลุดจากประเทศเกิดใหม่ไปแล้วนะครับกลายเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จทางด้านเศรษฐกิจคราวนี้เนี่ยมันอยู่ในเรื่องของ ความรักชาติและการทุ่มเทเพื่อชาติแล้วนะครับเข้ามาอีกเฟสนึงที่เราเคยผ่านมาแล้วเหมือนกันนะครับแหมมันทำให้ บางช่วงเนี่ยต้องเข้าใจว่าสิงคโปร์เนี่ยของเขาแรงนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาจะมากันเล่นๆนะครับเพราะผมดูเนี่ย สิงคโปร์เนี่ยครับเรื่องของฟิตเนสเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่พอเรื่องของเทคนิคของสิงคโปร์เนี่ยบอลเร็วบอลสั้นอะไรต่างๆเนี่ย เซตแรกเนี่ยดูสิงคโปร์มีนำเรานะครับ คือมันคล้ายๆกับสิงคโปร์ชุดที่เจอกับเราทีมหญิงนั่นแหละครับมันต่างกันที่ว่า เอ่อความฟิตของสิงคโปร์เนี่ยมันไม่ได้ดีทุกชุดครับเซตแรกๆเนี่ยอาจจะดูดีนะครับแต่ ชายไทยเนี่ยกล้าวัดกับสิงคโปร์เพราะว่าถ้าดึงกันนานๆเนี่ย ดึงกันนานๆนักกีฬาไทยเชื่อลึกๆครับว่ากล้ามเนื้อที่ถูกสร้างมาแล้วเคยเล่นเกมยาวมากกว่าเนี่ยจะชนะสิงคโปร์ได้เพราะสิงคโปร์กล้ามเนื้อดูแล้วยังยังไม่ได้ผ่านเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อที่จะเล่นได้ในเซตหลังๆครับโดนตบอัดไปทีสองที ทั้งอนุชิตทั้งนภัสเดชทั้งยามีนทั้ง อนุรักษ์นี่คือกลุ่มตัวจริงนะครับรวมถึงชัยวัฒน์ ถุงคำคำถุงนะครับพูดถึงคำถุงแล้ว <laughs> คำถุงเซเว่นเซเว่นเนี่ยสมัยนี้เขาไม่ค่อยแจกถุงอยากจะคำหาถุง แหมแต่บางที่ก็ใจดีให้ถุงเลยเราซื้อน้ำสิบห้าบาท เขาก็เกรงใจเราให้ถุงเลยก็มีนะครับไม่ต้องซื้อครบอะไรแล้วนะครับ แหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เซเว่นดีๆก็ยังมีนะครับ เนี่ยครับนักกีฬาสิงคโปร์รูปร่างดีนะครับนักกีฬาสิงคโปร์หลายคนเนี่ยผมไม่รู้ว่า สวัสดิการของเขาเนี่ยให้ยังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากจบทีมชาติของเขาเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีลีกอาชีพเล่นครับแสดงว่าเนี่ยเขาต้องจ่ายนักกีฬาพวกนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของเงินเดือนเช่นเดียวกันนะครับแล้วได้ข่าวว่าเนี่ยเยอะมากด้วยนะครับ เพราะว่ามีการเปิดโดเนทในสมาคมวอลเลย์บอลสิงคโปร์นะครับทั้งทั้งที่สปอนเซอร์ของเขาเนี่ยครับมีแค่ สี่ห้า อันเองเท่านั้นนะครับ มีสปอนเซอร์แค่สี่ตัวเท่านั้นในการสนับสนุนวอลเลย์บอลทีมชาติสิงคโปร์ทั้งชายทั้งหญิงนะครับส่วนเราเนี่ยมีเป็น สามสี่สิบ อันนะครับ แล้วยิ่งมีทัวร์นาเมนต์เนี่ยสปอนเซอร์ก็เข้าเพียบเลยครับแต่สิงคโปร์เนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะว่า ธุรกิจในสิงคโปร์เนี่ยธุรกิจรายย่อยเนี่ยเขาแทบไม่มีนะครับเขามีแต่ธุรกิจใหญ่ๆครับเพราะฉะนั้น เขาก็เลยไม่รู้จะสนับสนุนทำไมครับทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันของวอลเลย์บอลสิงคโปร์มันก็น้อยเกินไปซะด้วยโอ้สนุกครับท่านผู้ชมครับ เห็นกองเชียร์เข้ามาดูทีมชายเต็มสนามแบบนี้เนี่ยมันเป็นความสำเร็จของสมาคมวอลเลย์บอลครับที่ เอ่อไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่ประสบความสำเร็จเพราะว่ากองเชียร์เนี่ยอยากจะมาเชียร์เองครับเรียกว่าเอ่อเป็นสมาคมที่ นั่งนั่งนอนนอนแล้วก็มีคนมาเชียร์แล้วก็รับแรง support ครับ คือถ้าเรียกว่าถ้าสปอนเซอร์มา support เพราะว่าสมาคมประสบความสำเร็จผลักดันสำเร็จเนี่ยผมไม่เชื่อเลยนะครับถ้าทัวร์นาเมนต์ซีเกมเนี่ยครับไม่ทำอะไรเลยครับโปรโมทหรือไม่โปรโมทภาพโปรโมทบนเพจเนี่ยถ่ายรูปหนุ่มไทยเนี่ยโคตรกากไม่จ้าง ตากล้องดีๆที่ถ่ายลง ไอ จี เนี่ยมาสักคนหนึ่งจ้างสักวันละพันสองพันมาบ้างเถอะครับ ลงทุนลงแรงโปรโมททีมบ้างเถอะครับโอ้โหโพสช่วงนี้เนี่ยค่า engagement เนี่ยมันเยอะๆดีๆทำแบรนด์ของตัวเองให้มันดีๆไม่ใช่ทำงานเพจทำงานกราฟิกเหมือนข้าราชการทำทำส่งส่งไปเอ้ยกราฟิกแบบไหนก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละประเมินไปอ่ะได้สิบเต็มสิบอยู่แล้วเอ่อพอทางราชการประเมินสื่อของเราอ่ะสื่อของเรานี่มี Facebook มี ไอ จี มีเว็บไซต์ประเมินผ่านเต็มสิบทุกปีเลย สื่อของเราอ่ะดี นี่ครับประเมินยังไงก็เต็มสิบรู้หรือเปล่า ถ้าให้ graphic designer ระดับประเทศมานักตากล้องระดับประเทศมา มันก็สิบเต็มสิบเหมือนกันแหละอีเพราะฉะนั้นน่ะไม่จ้างใครเลยทำเองกากๆไม่ต้องโปรโมทเอากากๆนี่ครับ ไม่ได้แซวนะครับแขวะเลยแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องนี้จริงๆนะครับคือราชการประเมินยังไงเนี่ยโอ้โหประเมินเต็มสิบง่ายมากเอ่อยิ่งงานศิลปะเนี่ยหรือว่างานอะไรเนี่ยกากๆนี่ได้หมดแล้วครับท่านผู้ชมครับประเมินไงก็สวยครับกราฟิกที่ไปแปะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีโฆษณาซีเกมเอ้า ป้ายนี้ผ่านเกณฑ์แล้วเอาไป เงินเท่ากันหมดแหละได้เงินเท่ากันหมดเอาไปสิบเต็มสิบเหมือนกันนี่ครับ ความดีงามของการจัดการแบบราชการนะครับเพราะว่ามัน ถ้าเราไม่มาคอมเมนต์กันเองเนี่ยโอกาสที่จะสิบเต็มสิบโดยที่มันควรจะได้ศูนย์เต็มสิบเนี่ยงานแบบนี้เนี่ยมีเยอะมากครับยังมีงานที่หลบในเยอะงานบางงานเนี่ยอย่างเช่น ผมเคยเจองานหนึ่งครับผมไม่บอกว่าหน่วยงานไหนนะครับทำเกมออนไลน์ครับทำเกมออนไลน์อุ้ยดีมากเลยจ้างบริษัทหนึ่งไม่มีคนเล่นเลยครับแต่เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยคนเล่นวันหนึ่งหลายพันนะครับ อันที่จริงไม่มีคนเล่นเลยทำได้ ไม่ยากครับท่านผู้ชมครับประสบความสำเร็จค่าความสำเร็จสิบเต็มสิบประสบการณ์ในการเล่นสิบเต็มสิบเลยเกมออนไลน์ของเราโคตรกาก นี่ครับมันมีเรื่องแบบนี้เยอะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินนะครับแต่เรื่องของความสำเร็จของผลงานที่ถูกประเมินแบบหลอกๆโกงๆไปเนี่ยมันยังอีกเยอะนะครับที่เราเห็นในสังคมไทยตอนนี้ครับนี่เราคุยเรื่องวอลเลย์บอลกันจริงหรือนี่เพราะผมดูเลยเพราะผมสนุกกับวอลเลย์บอลทำให้ผมนึกถึงเรื่องอื่นที่มันเนี่ยควรจะปรับปรุงครับและเรื่องแบบนี้เนี่ย ตรวจสอบกันยากนะครับท่านผู้ชมครับว่าเขาประเมินยังไงถึงจะผ่านนะครับแล้วแต้มเนี่ยมันมาได้ไงที่มันได้เยอะขนาดนี้ในการที่เขาประเมินแต้มของราชการในการออกแบบหรือการสร้างโปรเจกต์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันผ่านได้ไงวะเนี่ย <laughs> ขำ ดูแล้วขำแล้วไม่ค่อยมีคนรู้ด้วยครับเพราะว่าผ่านมาเนี่ยบางทีไปให้เด็กเด็กป หนึ่งเล่นเด็กอนุบาลเล่นเนี่ยเด็กก็เล่นๆไปแล้วก็เอ้ยอะไรห่วยจังเลย แล้วก็แล้วก็เก็บใส่กระปุกแล้วก็ไม่มีใครรู้ครับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกตัวเองได้บ้างใครจะไปรู้ล่ะครับแล้วก็เก็บแล้วก็อ่าเก็บตังค์อ่าแล้วก็ทำ ทำโปรเจกต์แพงๆมาครับ ทั้งทั้งที่เนี่ยมันราคานี่เนี่ยควรจะสิบบาทพอไปคิดตังค์แล้วก็ไปเบิกมาแสนหนึ่งอ่าประมาณนั้นแหละครับ เยอะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอลาไปก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะออกทะเลไปไกลกว่านี้นะครับเล่นดีมากทุกคนแพ้ชนะไม่เป็นไรหรอกแพ้เขาสักเซตสองเซตเดี๋ยวเรากลับมาได้อยู่แล้วเสียเซตอ่ะห้ามบ่นเพราะฉะนั้นแต้มที่เราเล่นห่วยเนี่ยอย่าบ่นเดี๋ยวผมเนี่ยผมจะทำแบบหน่วยงานราชการบ้างเล่นห่วยยังไงเนี่ยสิบเต็มสิบไปเลยเพราะคุณเนี่ย คุณไม่ได้มองอยู่แล้วเราประเมินสิบเต็มสิบคุณไม่รู้หรอกสถานการณ์ในเกมมันวิกฤตขนาดไหนไม่เป็นไรสิบเต็มสิบ